สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องครูฝึกตัวดำกับชีวิตธรรมชาติวันนี้วันสุดท้ายของการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือ อ่าโรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับในนารีด้วยนะ วันนี้อยู่ในช่วงของพิธีปิดนะครับนี่สัมภาระมารอแล้วไม่ได้เปิดตอนเช้าครับไม่ทันคนละหนเยอะน่าดูนะฮะ วันนี้การฝึกและก็พิธีกรรมจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ
เสร็จแล้ว ขยายแถวครับขยายแถว เนตรนารีขยับไปทางด้านซ้าย เนตรนารีขยับไปทางด้านซ้ายอ่าขยายแถวกลางกลางแขนออกขยายแถวแล้วติดกันเออ อ่า เอาเสร็จแล้วขึ้น นะครับทีนี้ มาเป็นหน้าหน้าบ้างนำสองนิ้วโป้งนะครับ ทำไปที่เท้าคางนะครับ
ถ่ายจริง
เสียงเบาอ่ะเสียงเบา เออข้างหลังไม่ได้ยินเสียงเลย อ่าทีนี้นะครับ พื้นที่มันไม่พอเอาแค่นี้พออ่าเราเราทำมือตามครูครับทำมือตามครู อ่า นะครับทำมือตามครูแล้วนะครับพับศอกไปข้างหลัง พับศอกไปข้างหลังนับหนึ่ง สองสามหนึ่งนะครับอันนี้จะนับเป็นยกนะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งนะครับอ่าดูด้วยนะหนึ่งสองสามสองนะครับเรา นะครับ อ่ะนะครับทวนคำสั่งตามครูนะครับ ทั้งสองท่าน ทั้งสองท่านสิบยก สิบยก เริ่ม หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสาม เออนะครับทีนี้นะครับเราจะมายืด นะ ช่วงขาอ่า ห เรือไก่นะ ชมนู่นชมเนาะนะครับอ่า
ง่วงนอน
หรือว่าเราต้องตั้ง N ให้ตรงกับข้างบนแล้วเราก็ค่อยหมุน
เอามือเอาที่มือมาดูดีเบน
ก็จ้องแบบว่านั่งแบบนิ่งๆไปเลย
นะครับ เราจะไม่โยนหมวกนะครับ ให้ใช้วิธีการเปิดหมวกนะครับ พอสิ้นคำพูดว่าขอให้กิจการลูกเสือโรงเรียน วัดไร่ขิง จงกิจการรุ่งเรืองนะครับ ให้เราทำไทยโยพร้อมกันสามครั้งนะครับไทยโยไทยโยไทยโยแค่นี้นะครับอ่ะ เอามือจับหมวกครับ ขอให้กิจการลูกเสือของโรงเรียนวัดไร่ขิงจงเจริญรุ่งเรืองยั่งยืนสืบไปไทย ไทย ไทย ไว้ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนถ่ายรูป